สวัสดีค่ะ ครอบครัวลอยสนั่นจ้า ค่ะมื้อนี้เพ้นสิพามาเฮ็ดบักนาวหวานเนาะจ้าพี่น้องค่ะ อันนี้ก็สิเป็นบักนาวหวานที่เพ้นเฮ็ดไปแล้วเนาะค่ะ เพ้นก็สิเชื่อมหมดหน่วยแบบนี้เลยเด้อจ้าค่ะ เวลาเฮาสิกินเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเพ้นสิเลือกหน่วยออกมาเนาะจ้า ค่ะ ค่ะ เวลาเฮาสิกินเฮาก็เอามากินกับน้ำอุ่นเนาะจ้า กินกับน้ำอุ่นแล้วก็กินน่ะเป็นอันทรงแบบชาบักนาวก็ได้เด้อจ้า จะเอาเนื้อเขาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำอุ่นเนาะค่ะ เพ่นก็จะเอาลงมาแบบนี้เลยจ้ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตักน้ำหวานน้ำเชื่อมตรงนี้ลง คนแบบนี้ได้เลยค่ะ อันนี้ก็สิได้เป็นชาบักนาวแล้วเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆที่ว่าต้องการอยากเอามากินเล่นก็ได้เด้อจ้าค่ะ สามารถกินได้เด้อค่ะแบบนี้ค่ะ ค่ะเฮาก็ตักแบบนี้กินได้เลยเนาะค่ะเนาะเปลือกเขานี่ก็สิมีความแบบเหนียวๆหนึบๆเนาะค่ะเนาะข้างในก็สิมีรสส้มๆเนาะค่ะเนาะค่ะกะ ก็สิออกขมน้อยๆเนาะค่ะเนาะก็คือว่าถ้า ถ้าบ่ให้เขาขมเลยมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะค่ะบักนาวมันก็มีรสขมอยู่แล้วเนาะจ้าเนาะ ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นชาบักนาวเนาะค่ะ ค่ะ ไปเบิ่งเลยเนาะจ้าเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดวิธีขั้นตอนเฮ็ดแบบใดเนาะจ้าเนาะไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้าตอนนี้ก็สิมาเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดบักนาวหวานของเพิ่นเลยเนาะค่ะ เพิ่นก็สิตั้งเตารอให้น้ำเดือดก่อนเด้อจ้า เพิ่นก็สิใส่บักนาวประมาณสิบถึงสิบห้าลูกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ใส่แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ช่วงนี้กับบักนาวก็หลายหลายเนาะจ้าพี่น้องก็มาเบิ่งวิธีการถนอมอาหารเนาะจ้าว่าเพิ่นถนอมอาหารแบบใดเนาะค่ะบักนาวก็สิเฮ็ดได้หลายเมนูเด้อจ้า อันนี้ก็เพิ่นสิเฮ็ดเป็นบักนาวหวานเนาะค่ะเนาะไว้กินกับ อ่าน้ำชาเนาะค่ะเนาะไปกินกับน้ำชาหรือว่าเอาส่งเป็นแบบชาบักนาวก็ได้เด้อจ้าเด้อค่ะ อันนี้เป็นวิธีถนอมอาหารแบบวิธีหนึ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ บักนาวก่อนเฮาจะเอามาลงตุ่มเนาะค่ะ เพิ่นก็ทำความสะอาดเนาะค่ะเนาะตรงผิวเขานี่ออกให้หมดๆเนาะจ้าค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเฮาก็ตุ่มลงไปจ้าน้ำเดือดแล้วจ้า เพิ่นสิต้มมาบักนาวนี่ค่ะ ให้ ผิวบักนาวเขามีรอยแยกออกน้อยหนึ่งเนาะจ้าเพิ่นก็จังสิเอาเนาะค่ะเนาะ ตุ่มลงไปจ้า จ้าตอนนี้บักนาวอันกำลังเริ่มเปลี่ยนสีแล้วจ้าเพิ่นสิต้มไปจนกว่าบักนาวสิมีรอยแตกเนาะค่ะเนาะรอยแตกอยู่น้ำมันหน่วยบักนาวนี่จ้า จ้าตอนนี้บักนาวกะมีห้อยแตกแล้วจ้ากะใส่ได้แล้วเนาะค่ะเนาะอยู่ตรงผิวบักนาวนี่จ้ากะสิมีห้อยแตกแตกแล้วเนาะจ้าเดี๋ยวหลังจากนั้นเพิ่นกะสิปิดเตาแล้วก็เอา แช่ในน้ำเย็นเนาะค่ะแช่น้ำเย็นห้านาทีเนาะจ้าหลังจากนั้นเฮากะมาเฮ็ดน้ำเชื่อมกันเลยจ้า ค่ะเพิ่นก็สิตักออกเนาะค่ะ ตักออกมานอกน้ำเย็นไว้จ้า ค่ะหลังจากนี้เราก็สิมาเฮ็ดน้ำเชื่อมกันเลยเนาะจ้าเพิ่นก็สิใส่น้ำไปขันหนึ่งเนาะจ้า น้ำตาลเนี่ยเพิ่นก็สิใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าวเนาะจ้าหรือว่าเพื่อนๆต้องการใส่เป็นน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลปี๊บได้เลยเด้อจ้า เพิ่นก็สิใส่ลงไปครึ่งกิโลจ้า หลังจากนั้นเราก็สิให้น้ำตาลละลายเนาะจ้า เพิ่นก็สิคนให้น้ำตาลเขาละลายเหมือนๆก่อนจ้าจังสิเอาบักนาวใส่เนาะจ้า ตอนนี้น้ำตาลของเพิ่นเดือดแล้วเนาะจ้าเพิ่นก็สิตักบักนาวลงไปเลยเด้อค่ะลงไป ไปเชื่อมเลยจ้า ค่ะก็สิค่อยแบบ เอาอันทัพพีเนาะของเฮาเนาะค่ะเนาะกลับๆแบบนี้แล้วจ้ากลับเพื่อให้เขาอันถือน้ำตาลเหมือนส่วนสุหน่วยเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวเขาก็สิซึมเขาเองค่ะเพราะว่าเพิ่นต้มจนว่าเขาแตกแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เพิ่นก็สิใช้เวลาในการเชื่อมเนาะค่ะประมาณหนึ่งชั่วโมงจ้า ตอนนี้ก็มาเช็คเบิ่งน้ำตาลก่อนเนาะค่ะเนาะว่าเขาสิใส่ได้ไปเนาะจ้า ค่ะตรงนี้ก็ยังใส่บ่ทันได้ได้เด้อจ้า ค่ะเพิ่นใส่น้ำตาลเหนียวหนืดเลยเนาะค่ะเนาะค่ะเห็นบ่เวลาเขาเช็คจังซี่ค่ะ เขายังอ่าไหลเร็วอยู่เนาะจ้า แบบนี้ใส่บ่ได้ทันได้เด้อจ้าเดี๋ยวเพิ่นสิต้มต่อไปจนกว่าเขาสิแบบยกขึ้นแบบนี้ให้เหนียวหนืดเลยเด้อจ้า ต้องใส่ไฟอ่อนสุดเลยเด้อจ้า ค่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวเพิ่นสิมาเช็คน้ำตาลอีกรอบนึงเนาะจ้าว่าเขาใส่ได้ไปเนาะค่ะ ค่ะอันนี้ก็ยังใส่บ่ทันได้ได้คือเก่าจ้า ก็ยังไหลเร็วอยู่เนาะจ้าเนาะเดี๋ยวสิรอให้เขาหนืดหนืดกว่านี้อีกหน่อยนึงเนาะจ้าเดี๋ยวเพิ่นสิเอาเนาะค่ะ ค่ะอันนี้ก็สิเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ พยายามกลับน้ำตาลแบบนี้กลับหน่วยบักนาวแบบนี้ ค่ะไปเรื่อยๆแบบนี้เนาะจ้าเนาะ เพื่อให้น้ำตาลเขาเข้าไปในหน่วยบักนาวได้จ้านี่ต้องเฮ็ดแบบนี้จ้ะ ค่ะตอนนี้มาเช็คน้ำตาลเนาะจ้าว่าใส่ได้ไปเนาะค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ใส่ได้แล้วเนาะจ้าเดี๋ยวเพ้นสิปิดเตาเลยค่ะ จ้านี่ก็สิเป็น บักนาวหวานเนาะค่ะ บักนาวเชื่อมหรือว่าบักนาวหวานเนาะค่ะ เพ่นกาสิเชื่อมเป็นหน่วยแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้กา ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพ่นนำเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ